เด็กไทยน่ารักเอา เด็กไทยก็รักครูมิ้งแสนงามมีความสดใสช่างมีน้ำใจ เด็กใจ เด็กไทย เด็กไทยใฝ่เรียน ไม่ค่อยดูดี อ่ะไม่บังคับว่าไทยก็ได้อ่ะ ลองคิดสิ ครูมิ้งแสนงามมีความสดใสช่างมีน้ำใจ มีน้ำใจแล้วเป็นไงอ่ะ สอนนักเรียนทั่วประเทศไทยเลยอ่ะ ไฟใส่ใจนักเรียนอ่ามีคนมาบอก ช่างมีน้ำใจใส่ใจนักเรียนอันนี้มันใส่ใส่อันนี้มันใจแล้วอ่ะไม่เอา มันมีน้ำใจแล้วใจอีก ช่างมีน้ำใจ เร็วๆอยากเขียน อ่ะจบก็ได้ครูมิ้งแสนงามมีความสดใสช่างมีน้ำใจเด็กจะเด็กไทยใฝ่เรียนช่างมีน้ำใจ ทั่วไทย อะไรดี ทั่วไทยทั่วประเทศไทยเลยอ่ะสอนอ่ะให้น้ำใจไปทั่วเลยทั่วไทยอะไรดี ทั่วไทย ฮะ พูดมาพูดมาทั่วไทยอะไรนะ เด็กไทยอะไรนะ เด็กไทยรักเธอโอ้ยเปลี่ยนเป็นเธอไม่ได้หรอ ช่างมีน้ำใจเด็กไทยอ่าชอบแล้วชอบชอบไม่เอาทั่วไทยกันเด็กไทยรัก เขาบอกว่ารักเธอแล้วมาเรียกดิฉันว่าเธอได้ไงต้องบอกรักอะไร เออก็รักครูก็ครูก็ครูมาสิเออ นี่สระอูของครูเหรอคะ อ่านะคะครูมิ้งแสนงามมีความสดใสช่างมีน้ำใจเด็กไทยรักครูโอเคแบบนี้ให้ไปเลยร้อยคะแนนนะ เห็นไหมยากหรือเปล่าเออมาเด็กไทยรักเธอเรียกฉันว่าเธอฉันเธอฉันเพื่อนกับเธอไงอ่านะคะแบบนี้แล้วก็ใส่ภาพครูมิ้งลงไป ภาพครูมิ้ง วาดรูปครูมิ้ง อะไรดีนะวาดไม่เป็นก็วาดมันซะอย่างนี้ไปเลยจบเรื่องใครวาดครูมิ้ง <laughs> พอพอ นะคะ วาดไม่เป็นอ่าเก่งมากเห็นไหมแบบนี้ได้เปล่าอ่านางเงือกอะไร ไม่รู้หรือว่าเธอเป็นนางเงือกมีเหงือกมีอุ้ยไม่รู้ <laughs> นะคะอ้าวโอเคสรุปว่ากิจกรรมนี้ที่คุณครูนำเสนอเป็นการให้เด็กๆปลายทางทั่วไทยเลยเห็นไหมเด็กๆปลายทางทั่วไทยทำไมคะ ทำไมคะให้ ช่วยกันลองแต่งซิกลอนสี่จากตัวละครในวรรณคดีไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเรื่องพระอภัยมณีเรื่องอะไรอีกเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะวรรณคดีนะเด็กๆก็ลองไปหาความรู้แล้วก็แต่งมาส่งคุณครูปลายทางนักเรียนก่อนคุณครูปลายทางคัดเลือกคนนี้ยอดเยี่ยมโรงเรียนละ หนึ่งเดียวเท่านั้นข้างหลังครูประจำชั้นพร้อมกับลายเซ็นผู้ผู้พร้อมผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียนนะคะแล้วก็ทำไมเอ่ยขออีกหนึ่งอย่างคือจดหมายหนึ่งฉบับนะคะจะเป็นจดหมายเขียนลายมือหรือพิมพ์ก็ตามแต่นะคะรายงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูมิ้งจะติจะชมจะว่าจะ ขอร้องอย่าด่าแล้วกัน <laughs> นะคะอะไรก็ได้ลงมาหนึ่งแผ่นนะคะคุณครูก็ขอขอบพระคุณและถ้านักเรียนคนใดเขียนมาถูกใจครูมิ้งเหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมีรางวัลมอบกลับไปให้นะคะพร้อมกับใบประกาศใบประกาศนั้นคุณครูมิ้งจะเซ็นเองหรือ ลายมือครูมิ้งด้วยลายเซ็นครูมิ้งด้วยแน่นอนนะคะแล้วก็ ท่านผู้อำนวยการจะว่างเซ็นให้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ของครูมิ้งแน่นอนอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะคะพร้อมกับรางวัลอื่นๆที่มีกำลังซื้อก็ว่าไปนะถูกใจเท่านั้นนะถูกใจไม่มีคำว่าหนึ่ง สอง สามเอาเป็นว่าถูกใจครูมิ้งนะคะโอเคไหมปลายทางบอกโอเคค่ะอ้าวแล้วค่ะถ้าโอเคตอนนี้เราเก็บเรื่องราวนี้ไว้อ้าวแล้วส่งไปที่ไหนคะก็ส่งมาที่โรงเรียนส่งชื่อครูมิ้งวัฒนามลิโชติโรงเรียนวังไกลกังวลฝ่ายประถมอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รหัสไปรษณีย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะเราวันวันภาษาไทยของเราวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมคะเราจะให้คุณครูส่ง ส่งติดสแตมถึงวันนี้วันที่อะไหรนะ วันนี้สิบแปดอ่ะสิบอะไรนะ อ่าสิบเจ็ดอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้วันศุกร์หน้าวันที่อะไหรนะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้า ลงสแตมวันที่ยี่สิบห้าปั๊มยี่สิบห้านะคะหลังจากนั้นเอ๊ะ ยี่สิบห้าแล้วถึงยี่สิบเก้าเปล่าสิ้นเลยยี่สิบเก้าไปนะคะให้ประมาณยี่สามสิบอุ้ยเราสอบสิเนาะสามสิบ สามสิบเอ็ดเราสอบใช่ไหมคะหนึ่งสอง เดือนหน้าต้นเดือนหน้าครูมิ้งประกาศนะต้นเดือนหน้าประกาศเพราะว่าสามสิบลืมไปตอนแรกตั้งใจว่าประกาศสามสิบเอ็ดแล้วก็เราต้องการทำการสอบปลายทางก็ใช้เทปกันนะคะเราต้องสอบกลางภาคนะดังนั้นต้นเดือนแต่เอาพระตราวันที่ยี่สิบห้าคุณครูต้องให้ส่งมา ติดสแตมยี่สิบห้าเท่านั้นนะคะก่อน วันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบห้าอ้าวนะคะรู้เรื่องเดี๋ยวครูมิ้งจะโพสต์ลงไปในกลุ่มครูมิ้งรักภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้อ้าวนั่งตัวตรงเราไปดูเรื่องราวของเรานะคะเรื่องราวของเราก็ยังอยู่ที่ เรื่องนี้หนังสือเล่มนี้นอกเมืองในกรุงนะคะกับเรื่องราวของคำน่ารู้คู่ ชุมชนอ้าวไปดูกันเลยค่ะ นะคะคำน่ารู้คู่ชุมชนคำใหม่น่ารู้คู่ชุมชนในเรื่องอ้าวตายขอโทษนอกเมืองในกรุงเราไม่เขียนไทยละอ้าวจะเขียนอีกเหรอไม่เขียนแล้วนะคะนอกเมืองในกรุงอ่านะคะอ้าวมาเลยค่ะคำใหม่น่ารู้คู่ชุมชนนอกเมืองในเรื่องนอกเมืองในกรุงค่ะอ่ามาที่สไลด์โอเคค่ะนะคะเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะเห็นไหมอันนี้นอกเมืองภาพข้างบนเห็นไหมคะข้างล่างเป็นไรนักเรียนว่าในกรุงนอกเมืองไหนใครอยากอยู่นอกเมืองอ่ามีคนยกคนเดียวห้องนี้ใครอยากอยู่ในกรุงนานอายกสูงสูงใครอยากอยู่นะคะครูมิ้งไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกแล้วแต่ใครจะชอบใช่ไหมอ่าเด็กๆหลายคนอาจจะมีความคิดว่าชอบอยู่ในกรุงเพราะว่าอำนวยความสะดวกทุกอย่างอยู่นอกเมืองคงจะรู้สึกเป็นยังไงโอ้ไฟฟ้าก็ไม่มีข้าวก็ต้องหุงกับไม้ฟืนใช่ไหมต้องอยู่แบบนี้เหรอข้างนาไม่มีไฟฟ้าเหรอไม่ใช่ถามไม่เห็นถามคุณมิ้งบ้างคุณมิ้งอยากอยู่ที่ไหนคุณมิ้งอยากอยู่นอกเมืองนะอยู่กับธรรมชาติมีความสุขไหนใครชอบธรรมชาติบ้างเอาแล้วอยู่ในกรุงจะเจอธรรมชาติไหมคะอ่าเห็นเวลาวันหยุดก็ต้องแม่แม่ขาไปไปเที่ยวน้ำตกหน่อยน้ำตกอยู่ในเมืองหรือในนอกเมืองนอกเมืองอ่านะคะก็ไม่รู้แล้วแต่นะเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันว่าจะชอบอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้นั่งตัวตรงเรามาอ่านคำกันอีกครั้งหนึ่งอ้าวอ่านค่ะไก่แจ้บ้านนอกยอมรับโกรธหมู่บ้านตัวเมืองบริเวณต่อไปพื้นที่ผลไม้พืชผักสวนครัวอาหารมิตรภาพต่อไปอร่อยรั้วข้าวเหนียวมูลกำแพงต้นกระถินโหระพากะเพราดอกแคขี้เหล็กแบ่งปันตื่นนอนประถนนกับข้าวรีบร้อนรสชาติต่อไปกระฉับกระเฉงปลอดโปร่งอากาศสดกองกลางต่อไปตีจับกระโดดเชือกออกกำลังกายสุขภาพหัวแข็งต่อไปสมบูรณ์แข็งแรงเจ็บไข้ได้ปวดเสริมทักษะเงอะงะแถมอุปกรณ์ไฟเลี้ยวแทรกครูตื่นเต้น สถานีสารพัดหลับ เอ้ยขอโทษหลบครูมิ้งอ่านผิดเอาใหม่ค่ะหลบบันไดเลื่อนธรรมดาเซ ต่อไป เหรียญ กำ จำกัดต่อไป หน้าซีดเป็นไก่ต้ม พิงผนังนัดหมายระหว่างต่อไป รับประทานโทรศัพท์มือถือละครโทรทัศน์และสุดท้าย ทุ่มโชคดีคอยท่าตาลาดเสร็จกรุงเทพมหานครเก่งมากค่ะเอาละและเมื่อเช้าเราฝึกอ่านคำยากไปเรามาอ่านกันอีกครั้งหนึ่ง อ้าวอ่านเองค่ะ อ่านแบบกระฉับกระเฉง